สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำน้องๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายนะคะ สมุนไพร 3 ชนิดที่จะมาแนะนำก็คือ 1. มะขามป้อมนะคะ 2. มะขามค่ะ และ 3. หญ้าหวานนะคะ วิธีทำก็คือให้เรานำมะขามป้อม มะขามและหญ้าหวานใส่ลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็คนๆๆนะคะ ให้เนื้อมะขามนะคะ มันแตกกระจายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะมาดื่มได้เลยนะคะ เพราะว่ามะขามป้อมกับมะขามนะคะ จะเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ และที่สำคัญนะคะหญ้าหวานนะคะ จะใช้แทนน้ำตาลแล้วก็จะมีประโยชน์มากในเรื่องของช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยให้เลือดนะคะ ไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้นนะคะ เวลาใส่นะคะก็ใส่พอประมาณนะคะ หยิบมาประมาณสัก 10-15 ใบนะคะ อย่างนี้เราก็ดื่มได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ